โรยเกลือในตำนาน <laughs> ดูคลิปเยอะครับ โอเคครับผม <laughs> เห็นไหม <laughs> โอเคครับ <sighs> สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม Theiywtamtawan ครับ ก็ชวนพี่เป้พี่ศรีสะเกษสบายดีครับ จะมาทำสเต็กเนื้อครับผม สเต็กเนื้อครับ วันนี้ได้เนื้อมาแบบน่ากินมากๆเพื่อนๆ ได้มาโลนึงพอดีนะ เครื่องเคียงกับบรรยากาศ วันนี้ผมก็มาที่บ้านสวนผมนะฮะ ก็อยู่ออกนอกเมืองมานิดหน่อย วันนี้เพิ่งเคยลองซื้อครับ โรสแมรี่เพื่อนๆ เป็นผักที่เขาเรียกผักใช่ไหมเป้
ใช่ครับ
ผัก <laughs> ไว้ทำสเต็กครับ ลองซื้อมาใส่ด้วย อันนี้ก็พริกไทยดำครับผม กระเทียม ที่ขาดไม่ได้เลยคือเกลือครับเพื่อนๆ เพิ่มความนัวเลยครับ ส่วนนี้ก็คือ ซอสสูตรพิเศษนะครับ <laughs> สูตรน้ำชาครับของพี่ศรีสะเกษสบายดีเขา <laughs> ก็ผักเครื่องเคียงก็มีนะครับเนี่ยครับ มีผักสลัดครับ มี พริกหยวกครับ แล้วก็มีมะนาวครับ โอเคเพื่อนเดี๋ยวเรามาทำสเต็กกินกันครับผม โอ้เนื้อสวยมากๆครับวันนี้ ครกไม่ได้เอามาครับ วิธีตำก็ ตำมันแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ เกลือนะครับ สูตรนี้ผมก็จะใช้แค่เกลือกับพริกไทยก็พอเพื่อนๆ อยากได้รับรสเนื้อ
เสียงชัด
ทำสเต็กแบบบ้านๆนะครับผม ใครชอบสไตล์ไหนก็จัดเลยครับ แบบมีเดียมหรือแบบ สุกเนาะ อย่างผมก็จะประมาณแบบชอบแบบมีเดียมมีเดียมหน่อย
โง่โขกเตาเขตลบกบปอ พ่อแม่พี่น้องไปเอาโอโอนันว่าแม่แซมใต้เฮาคือเก่าเหมือนเดิม พอกันทางวิทยุนะครับก็เป็นสวท100.25แล้วก็วิทยุเครือข่ายและสำคัญคือความร่วมมือของทางกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ดูแลหอกระจายข่าวนะครับในจังหวัดศรีสะเกษทั้ง12อำเภอ 2,000 กว่าหมู่บ้านเนาะนะครับ ทางฝ่ายท้องที่มีเสียงตามสายหอกระจายข่าวก็เอาเสียงข่าวนี่ละให้พี่น้องเขาได้ฟังกันในเรื่องของการฟังการวิเคราะห์การติดตามสถานการณ์เนาะ ในแผนสาธารณสุขจังหวัดเนาะ การใน เราครับ แต่ว่าโควิดมันยากในประเทศไทยเขามีอยู่ตัวเดียวประมาณครับ ครับ นี่ก็จะเป็นท่านประชาพันธ์จังหวัด ที่ใช่ราชกุลนะครับกับพี่น้องประชาชนและก็เพิ่นก็มีคลิปเดี๋ยวมีการเชิญชวน
ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ
นะครับเห็นว่า
บรรยากาศดีๆยามเย็นนะครับผมที่บ้าน
ที่โรงพยาบาลศรีสะเกษเฮามีการฉีดวัคซีนจริงๆแล้วด้านหน้า
สวนของผมครับ นี่ครับ
ไป
บรรยากาศโดยรอบครับเพื่อนๆ
บริจาค ช่วยเหลือกันนะครับถือว่าเป็นกิจกรรม
<laughs> ก็ ชิวๆไปครับยามเย็นบรรยากาศดีๆ
ข่าวสารออกมาแล้ว โอ้เป็นตา ทั้งคณะสงฆ์นะครับเอาคณะสงฆ์ก่อนเพราะว่า
โอเคนะ โอเคครับเพื่อนๆเนี่ย สเต็กเนื้อครับ สูตรบ้านๆของ Theiywtamtawan ครับและพี่เป้ศรีสะเกษสบายดีครับ
แม่นั่นก็พอได้อยู่เลยเนี่ย
จะเป็นยังไงเนาะ <laughs> ชอบแบบมีเดียมมีเดียม
ลงไปท่านอำเภอ
มีเดียมกับไม่สุกนี่มันเหมือนกันไหม <laughs> เดี๋ยวเราจะเริ่มหั่นแล้วนะเพื่อนๆ
การท่านอำเภอ ว่า ท่านผู้ว่าการจังหวัด ทางหัวหน้าส่วนราชการทาง สาธารณสุขนะครับการลงไป ที่ศิลาลาด
ฉ่ำๆครับเพื่อนๆฉ่ำๆครับ
พี่น้องเข้าอยู่ทั้ง อำเภอศิลาลาดโดยเฉพาะทั้งตำบลหนองบัวดงนะครับจะมีสิ่งของเอาไป ฝากไปต้อนนะครับ
นี่แหละชอบเลยผม
ไป ให้กำลังใจกับพี่น้องเข้า
อีกชิ้นหนึ่งครับ
โดยที่ทาง ฝ่ายต่างๆจากทางสาธารณสุขทางจากป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเยอะทางศิลาลาดทางหนองบัวดงเข้า
ถือว่าใช้ได้นะเพื่อน ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการ โรยเกลือนะครับ <laughs> เอาครับ ต้องใส่แว่นด้วย โรยเกลือในตำนาน <laughs> ดูคลิปเยอะครับ โอเคครับผม <laughs> เห็นไหม <laughs> โอเคครับ เท่านี้แหละ เดี๋ยวมันจะเค็มเพื่อนๆ โอเคครับผม นี่ครับ ชิ้นหนาๆโอเคถือว่าผ่านเลยนะครับผม เดี๋ยวเราขอเป็นชิ้นเล็กๆดีกว่า โอ้ย หั่นยากนิดนึง โอเคครับ โอเคลุย ชมตัวเองครับแซ่บหลายเพื่อน ชิวๆกันไปนะ เบาๆกันเพื่อนๆแซ่บๆ จิบ น้ำเย็นๆกับสเต็ก รสชาติโดนๆครับ เฮ้ย หายเหนื่อยเลยเพื่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมช่อง Theiywtamtawan ครับ ช่วงโควิดไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ทำอาหารกินอยู่บ้านนี่แหละเพื่อนๆชิวๆกันไปครับผม โอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม